สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง คิดดีทำดี วันนี้ผมมีวิธีแก้ฮวงจุ้ยบ้านด้วยตัวเองแบบง่ายๆมาฝากคุณผู้ชมครับ ในช่วงต้นปีแบบนี้ ผมเชื่อนะครับว่าคุณผู้ชมและหลายท่าน กำลังมองหาเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นกับเราในต้นปี เพื่อเบิกฤกษ์เบิกชัยให้กับตัวเรานะครับ ดังนั้นนะครับหนึ่งในการทำให้ชีวิตเราพร้อมรับเรื่องราวดีๆ ก็คือการแก้ฮวงจุ้ยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีหลักการนะครับในการแก้ฮวงจุ้ยด้วยตัวเราเองง่ายๆเนี่ยอย่างไรบ้าง เวลามีคนมาทักเรื่องฮวงจุ้ยบ้านเรานะครับ หรือเราคิดจะแก้ฮวงจุ้ยบ้าน สังเกตนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เจ้าของบ้านก็จะเชิญซินแสมาแก้ให้ถูกไหมครับ และแน่นอนว่าจะต้องเสียเงินเสียทองค่อนข้างมาก ซึ่งความจริงแล้วนะครับ บางเรื่องเป็นเรื่องที่ง่ายๆ และเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่ามีวิธีใดบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าวิธีการแก้ฮวงจุ้ย มีหลากหลายวิธีนะครับ หลักการแก้ฮวงจุ้ยเท่าที่สรุปออกมาจะมีอยู่ 6 วิธี นะครับ คือ 1. หลบ 2. หลีก 3. หักเห 4. ปรับเป็นพวกเดียวกัน 5. สลายออก และ 6. ต่อสู้ป้องกัน การจะนำวิธีไหนมาใช้นั้นนะครับ จะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของบ้านเราเป็นหลักนั่นเอง ฟังดูแล้วเหมือนวิชาต่อสู้กำลังภายในเลยใช่ไหมครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกรณีศึกษาต่างๆกันบ้าง แบบที่เข้าข่ายผิดฮวงจุ้ยชัดๆกันไปเลย โดยจะไล่เรียงห้องต่างๆภายในบ้านกันก่อน และไล่ไปทีละห้อง เริ่มที่ประตูบ้านกันก่อนเลยนะครับ ประตูหน้าบ้าน ตรงกับประตูหลังบ้าน กรณีนี้นะครับ จะเจอกันอยู่บ่อยๆ ในทางฮวงจุ้ย จะบอกว่าทำให้เงินไหลออกครับผม เรียกว่าหาเงินมาเท่าไหร่ก็ไหลออกหลังบ้านหมดเลย ถ้าเป็นแบบนี้ก็แย่เหมือนกันถูกไหมครับ คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะ ว่าที่ประตูหน้าบ้านเรานะครับ มันตรงกับประตูหลังบ้านไหม แล้วลองสังเกตดูว่าเรื่องการเงินของเราเนี่ยนะครับเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เราอาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่งมากๆนะครับแต่ทำไมเงินเก็บมันไม่เหลือมันไม่มีเงินเก็บสักทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีผลนะครับจากหลักฮวงจุ้ยในข้อนี้ วิธีแก้ไขข้อที่1นะครับเป็นวิธีที่นิยมใช้กันมากก็คือ หาฉากหรือตู้โชว์มากั้น ระหว่างนะครับ ประตูหน้ากับประตูหลังบ้าน กระแสที่พุ่งตรงระหว่างสองประตูก็จะถูกหักเหออกไปนั่นเองครับ นี่คือวิธีที่1นะครับถ้าเราไม่สามารถที่จะทำการแก้ไขที่มันยากกว่านี้ได้นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับถ้าเราเจอปัญหานี้ประตูหน้าบ้านกับประตูหลังบ้านตรงกัน วิธีแก้ไขที่2นะครับย้ายเลยครับย้ายประตูหลังหลบประตูหน้าครับ โดยย้ายนะครับไปเปิดด้านข้างแทนนะครับมันตรงใช่ไหมก็ย้ายเลยปิดซะแล้วก็ไปเปิดอีกนะครับด้านข้าง อย่าลืมนะครับว่าบ้านจะต้องมีประตูเสมอก็คือมีประตูหน้าและประตูหลังนี่เป็นกฎพื้นฐานในทางฮวงจุ้ยนะครับบางคนแก้ไขประตูตรงกันโดยการปิดประตูหลังนะครับ หลังบ้านจึงทึบไม่มีทางออกนะครับตามตำราบอกว่าจะส่งผลให้บ้านหลังนั้นอุดตันอับโชคนะครับเห็นไหม แต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยแล้วเราไปปิดประตูหลังบ้านเลยโดยไม่มีประตูหลังนะครับแทนที่มันจะดีขึ้นมันกลับแย่ลงนะครับ มันจะทำให้บ้านเราเนี่ยนะครับอุดตันอับโชคนะครับทำอย่างนั้นไม่ถูกต้อง ถ้าลองมองหลักตามหลักการและเหตุผลเนี่ยนะครับมันก็จะหมายถึงบ้านเราจะอับนะครับไม่มีลมพัดผ่านนะครับเพราะธรรมชาติของลมจะต้องมีทางเข้าและทางออกเสมออากาศจึงจะถ่ายเทได้ดีถูกไหมครับดังนั้นการแก้ไขอะไรก็แล้วแต่นะครับจะต้องดูที่ผลกระทบข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย ไม่งั้นจะกลายเป็นว่าแก้อันนี้ก็ไปโดนอันนู้นนะครับทีนี้แหละแก้กันไม่รู้จบสักทีนะครับต่อไปห้องครัวกรณีที่พบบ่อยนะครับจะเป็นเรื่องของตำแหน่งเตาไฟกับซิงค์น้ำครับ ตามหลักฮวงจุ้ยบอกเอาไว้ว่าสองสิ่งนี้ห้ามอยู่ใกล้กันหรือตรงข้ามกัน คุณผู้ชมลองสังเกตที่บ้านตัวเองได้เลยครับตำแหน่งของเตาไฟกับซิงค์น้ำนะครับ เป็นยังไงบ้างอยู่ใกล้กันไหม อยู่ตรงข้ามกันไหม เพราะว่าเตาไฟนะครับเป็นธาตุไฟ ซิงค์เป็นธาตุน้ำ ไฟกับน้ำเนี่ยเป็นธาตุปะทะกัน ส่วนใหญ่การวางเตาไฟกับซิงค์จะวางแยกกันในลักษณะตัว L ครับผม เตาอยู่ด้านหนึ่ง ส่วนซิงค์ก็จะอยู่อีกด้านหนึ่ง วิธีแก้ไขนะครับ เตาไฟติดกับซิงค์นะ ให้พิจารณาก่อนว่า ระยะห่างมีมากน้อยแค่ไหน ถ้าห่างเกิน1 เมตร ถือว่าไม่จำเป็นต้องแก้ครับ เพราะว่าผลกระทบจะไม่เกิดนะครับ จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าอยู่ติดกัน วิธีแก้ที่ดีที่สุดคือ ย้ายอย่างใดอย่างหนึ่งออกมาครับผม แต่ถ้าทำไม่ได้ ให้เราหาฉากสแตนเลสนะครับ ที่มันกันความร้อนได้มากั้นนะครับ ตรงกลางก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้คือวิธีแก้ที่1นะ วิธีแก้ที่2นะ เตาไฟตรงกับซิงค์นะครับ ถ้าห้องครัวมีพื้นที่กว้างพอนะครับ ให้ใช้โต๊ะมาวางคั่นกลาง แต่ถ้าห้องครัวแคบนะครับ ต้องย้ายอย่างหนึ่งอย่างใดออกไปอยู่ดีนะครับ เพราะนั้นต้องระวังนะครับ อย่าให้ซิงค์กับเตาไฟอยู่ใกล้กัน ไม่งั้นมันจะปะทะกันตลอดไม่ดีแน่นอนนะครับผม ต่อไปห้องน้ำ ลักษณะผิดฮวงจุ้ยที่พบบ่อยก็คือชักโครกครับ ชักโครกเนี่ยนะครับ มักจะวางตรงกับประตูห้องน้ำคนที่เดินเข้า อย่างนี้ถือว่าผิดแน่นอนนะครับ เอาง่ายๆเปิดประตูปุ๊บมานะครับ ประตูห้องน้ำเนี่ย เราเห็นชักโครกเนี่ยหันหน้าออกพอดี ตรงกันเลยนะ แบบนี้คือผิดนะ ผิดหลักฮวงจุ้ยนะครับ วิธีแก้ไขที่1 ย้ายชักโครกเข้าด้านในครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ทำค่อนข้างจะยากนะ เพราะจะต้องย้ายท่อน้ำเสียตามไปด้วยนะครับ ลองสังเกตดูเนาะ เปิดปุ๊บแล้วเจอเนี่ย ถ้าเราจะต้องย้ายเนี่ย โอ้โห วุ่นวายเหมือนกันนะครับ เพราะมันต้องย้ายท่อน้ำข้างล่างด้วยถูกไหม วิธีแก้ไขที่2นะครับ ให้หันชักโครกนะครับ ไปในทิศทางที่ไม่ตรงกับประตู เห็นไหม ลองนึกภาพตามนะครับ ชักโครกตอนนี้ที่มีปัญหาคือมันหันพุ่งออกมาใช่ไหมครับ ก็แก้มันซะ ให้หันไปทิศทางอื่นนะครับ แทนที่จะพุ่งตรงออกมาเนี่ย ก็หันไปด้านข้างแทน โดยที่ไม่ต้องย้ายตำแหน่ง หรือถ้าไม่อยากย้ายชักโครกนะครับ ก็อาจจะเลือกแก้ไขโดยการเปลี่ยนตำแหน่งของประตูก็ได้นะ ก็คือเราเปลี่ยนตำแหน่งของประตูได้ไหมนะครับ ถ้าทำได้ก็ทำนะ ถ้าไม่อยากย้ายอะไรเลย ก็ให้ปิดประตูห้องส้วมไว้เสมอครับ พยายามนะครับ เปิดประตูเข้าออกให้น้อยที่สุด ก็จะช่วยลดผลกระทบลงได้ครับผม เนาะวันนั้นก็จะมีอยู่2วิธีนะครับ หลักๆให้เราเลือกเอานะครับ เราจะย้ายชักโครกไหม หรือจะแค่หันนะครับ หันทิศของชักโครกหลบนะ ไม่ให้มันหันพุ่งออกมานอกประตู ก็ถือว่าใช้ได้ หรือถ้ามันแก้ไม่ได้จริงๆนะ อย่างที่บอกนะครับ เปิดปิดประตูห้องน้ำเนี่ย พยายาม ให้มันน้อยลงแล้วกันเนาะ ให้มันน้อยที่สุดอ่ะ อย่าพยายามเปิดบ่อยนะครับ ผลกระทบก็จะน้อยลงนะ ห้องนอนครับผม มาดูห้องนอน ถือเป็นห้องที่สำคัญที่สุดในบ้านแล้วนะครับ มีข้อบัญญัติมากมายเกี่ยวกับห้องนอน แต่ที่พบเจอบ่อยๆ ก็จะเป็นเรื่องของการวางเตียงและก็ตำแหน่งนะ การจัดวางฮวงจุ้ยของห้องนอนนั้นนะครับ มีรายละเอียดยิบย่อยเนี่ยเยอะมากๆเลย เยอะกว่าห้องอื่นนะฮะ ดังนั้นเรื่องของห้องนอนเนี่ยผมจะเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูว่าการวางฮวงจุ้ยในห้องนอนเนี่ยต้องวางยังไงนะครับ ต้องจัดการกับห้องนอนเราอย่างไรให้มันถูกหลักนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ดูจนจบแล้วรู้สึกชอบ อย่าลืมกดนะครับ แชร์ให้กับคนที่คุณรัก อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราช่องคิดดีทำดี เอาไว้คลิปหน้าผมจะหาสาระดีๆมาฝากอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน หวังว่าบ้านของคุณผู้ชมคงจะถูกหลักฮวงจุ้ยขึ้นง่ายๆ ด้วยการแก้ของเราเอง ไว้พบกันใหม่ครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ช่องคิดดีทำดี ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์ให้คนที่คุณรัก กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ ขอบคุณครับ